สวัสดีจ้า วันนี้ได้อะไรกินกันคะที่บ้านเราอ่ะจะทำปูอัดผงกะหรี่ให้หลานค่ะ วัตถุดิบก็มีตามที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อีหลานก็อยากกินเหลือเกิน ลุงมันก็เลยต้องทำ เอ่อให้หลานนะคะ ตามคำร้องขอของมันนะคะ ว่ามันอยากกินมากเลยปูอัดผงกะหรี่เนี่ย วัตถุดิบของเราก็มีไข่มีผงกะหรี่ที่เราซื้อมานะคะ ทางร้านแนะนำมาว่ายี่ห้อนี้หอมดี เออ เราก็ดมดูแล้วเออ มันก็หอมดีจริงว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เรามาทำกันเลยนะคะ ก็คือพ่อครัวเรานะคะ คือลุงมันก็จะตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ รอเดี๋ยวก็กระทะร้อนก็จะเจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เจียวเราก็ถามว่าต้องเอาความสุกขนาดไหนนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จเราก็จะใส่พวกปูอัดที่เราผสมเอาไว้เมื่อกี้นะคะ กับเครื่องปรุงลงไปนะคะ รอบอกเลยตอนนี้นะคะ ว่ากลิ่นหอมมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าหิวข้าว หิวข้าวเลยบอกให้ลุงทำเร็วๆหน่อย หลานมันก็มายืนดมอยู่ข้างๆแล้วเนี่ย อืม ลุงก็บอกผัดน่ะเขาไม่เอากันแฉะหรอก เขาจะผัดแบบแห้งๆเราก็อ่ะตามใจสิ ฉันก็ไม่เคยทำ ตัวเองก็ทำไปสิ เพราะตัวเองคนทำกับข้าวอยู่แล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ผัดไปสักพักดึงนะคะ เสร็จแล้วก็บอกว่าเออจะใส่ต้นหอมเวลาต้นหอมกับพริกแล้วบอกอืมโอเค จัดไปเลย จุกๆอืมหลานมันก็บอกว่า หนูกินได้ อร่อยนะกลิ่นหอมอย่างเงี้ย รับรองว่าต้องอร่อยแน่เลยลุง ลุงมันก็โหยิ้มแก้มปิเลย อืม อันนี้คือผัดเสร็จแล้วเราก็จะจัดใส่กล่องนะคะ เพราะว่า ยังไงเราก็คิดว่ากินกันไม่หมดอยู่แล้ว ก็ใส่กล่องเลยทีเดียวจะต้องไม่จะได้ไม่ต้อง ล้างจานหลายรอบนะคะ ผลสุดท้ายเป็นยังไง ไม่เหลือ เสร็จนางหลานหมด เราก็ไม่ได้กิน ได้แต่ชิมกันกับลุงแค่คนละนิดละหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง สุดท้ายนางหลานหมด ไว้เจอกันใหม่จ้า